สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงจากตชด.ผู้ได้รับสมญานามว่านักรบตำรวจตำรวจป่าผู้ภักดี เป็นรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารสาระในระดับชุมชนและก็เชิญชวนทุกท่านทุกคนมาทำชุมชนให้อยู่ดีนำชีวิตให้งอกงาม พบพ้อกันเป็นประจำทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินทร์วัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบหมายให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยมาดำเนินรายการครับผม พบพ้อกันหลายช่องทางบ่ว่าจะเป็นทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธร แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook แฟนเพจเสียงชายแดน อย่าลืมกดติดตามนะครับเราจะมีข่าวใหม่มาฝากทุกวัน หาช่วงรายการที่สำคัญ 1. ภาพเก่าเล่าความหลังเป็นเรื่องของประวัติโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประวัติตชด.การสู้รบประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดจนสร้างจิตสำนึกในการรักบ้านเกิดเมืองนอนช่วงที่ 2 เสียงธรรมตำรวจป่าเป็นการให้ข้อคิดเตือนใจสร้างแรงบันดาลใจตลอดจนคำสอนต่างๆนำมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยช่วงที่ 3 ตระเวนข่าวชาวตชด.ภารกิจของตำรวจตระเวนชายแดนงานเด่นประจำวัน เวียกงานการสร้างตำรวจตระเวนชายแดนมือนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ไส เฮ้าตามไปดูนำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟัง ช่วงที่ 4 ครับข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยเป็นเรื่องราวข่าวชาวบ้านข่าวหน้าหนึ่งแจ้งเหตุเตือนภัย ภัยจากยาเสพติดภัยจากการป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองภัยจาก การกระทำผิดกฎหมาย อยู่ครบถ้วนครับช่วงที่ 5 ช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีผู้กล่าวไว้ว่าเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริง การค้าขายง่ายมือซื้อได้ขายดีพอเพียงพอสมควรเป็นเรื่องสำคัญเอามาบรรจุไว้ในช่วงที่ 5อย่าลืมนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางรายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ตลอดจนจบรายการอย่าพลาด ขอบคุณมากนะครับ สู่ช่วงที่หนึ่งของรายการภาพเก่าเล่าความหลังครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับประวัติการเป็นมาของตำรวจตระเวนชายแดนผมเริ่มต้นตั้งแต่โน่นแหละครับปี 2484 ประเทศไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2ปลายปีพุทธศักราช 2484 ก็สู้รบกันเรื่อยมาแล้วครับจนถึงปีพ.ศ. 2488 ซึ่งก็ได้รับความบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่2เช่นเดียวกันกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเศรษฐกิจการเงินการท่องการทหารก็นับว่าอยู่ในระยะที่จะต้องปรับปรุง มีการสิ้นเปลืองใส่เงินใส่ทองหลายต่อมาครับปีพุทธศักราช 2494 ปรากฏว่าสถานการณ์รอบๆประเทศไทยและกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เริ่มตั้งเข้าแห่งความบ่สงบ เพราะการใส่สงครามบ่อนทำลายของฝ่ายคอมมิวนิสต์มีสิ่งบอกเหตุว่าพยันอันตรายอาจสิเกิดขึ้นกับประเทศไทยในตอนนั้น ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย สู้รบกันระหว่างฝ่ายเวียดมินหรือว่าฝ่ายเวียดนามคอมมิวนิสต์กับฝรั่งเศสมีการแทรกซึมของฝ่ายเวียดมินเข้ามาที่ประเทศเพื่อนบ้านของเฮาและกับประเทศเขมร ประเทศไทยก็อยู่ในฐานะที่ถูกคุกคามตลอดเวลา อันนั้นคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับเฮาก็มีประเทศลาวแน่มีประเทศเขมรแน่ครับประเทศกัมพูชา ต่อมาครับ ไปเบื้องภาคเหนือขึ้นไปทางภาคเหนือก็มีการต่อสู้กันระหว่างกองทัพของประเทศพม่ากับกองทัพจีนชาติเพิ่นเอิ้นว่าก๊กมินตั๋ง ที่ถูกคอมมิวนิสต์ตีถอยหล่นลงมาทางใต้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2492 และก็ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของบ้านตูม และก็บ้านย้วนในเขตแดนพม่าตรงข้ามกับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ของเฮา และก็พื้นที่อื่นๆอีกหลายหม่อง ตรงข้ามกับจังหวัดเชียงรายและก็แม่ฮ่องสอน นอกจากนั้นครับกองทัพพม่ายังต่อสู้กับกะเหรี่ยงและกะไทยใหญ่ ที่เรียกร้องสิทธิ์ในการปกครองเจ้าของเอง ซึ่งอยู่ติดกับทางด้านทิศตะวันตกและก็ทิศเหนือของประเทศไทยอีกนำ เบิ่งมาสองทางสองทิศครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ไปที่ภาคเหนือครับ ลงไปที่ภาคใต้ครับโจรจีนคอมมิวนิสต์ได้ใช้พื้นที่บริเวณชายแดนไทย ชายแดนมาเลเซีย เป็นฐานที่ทำการต่อสู้กับรัฐบาลของอังกฤษและรัฐบาลของมาเลเซีย ประเทศไทยจึงอยู่ในภาวะที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งกับภัยที่มองบ่เห็นภัยคุกคามจากรอบประเทศในขณะที่เหตุการณ์ภายนอกประเทศก็มีแนวโน้มซึ่งแสดงถึงการคุกคามต่อประเทศไทยคือกัน จังสันแล้วครับเหตุการณ์ภายในประเทศก็เกิดขึ้น ภายนอกประเทศเฮาก็ต้องระมัดระวัง โดยมีปฏิกิริยาจากชาวยวนในหลายๆพื้นที่ ในขณะเดียวกันประเทศไทยก็เกิดเหตุการณ์ โดยมีปฏิกิริยาของชาวยวนอพยพ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างเช่นว่าจังหวัดหนองคายและก็จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มเคลื่อนไหวบางแล้วนั่นคือภาพเก่าเล่าความหลังจากทางรายการเสียงชายแดนครับผม เข้าสู่ช่วงเสียงถ้ำตำรวจป่าตำรวจตระเวนชายแดน10ความเข้าใจผิดที่ทำให้หมู่ตะเฮาเจ้าข่อยนี่เกิดความทุกข์ เป็นการนำเสนอเป็นคติสอนใจสร้างแรงบันดาลใจตลอดจนนำคำสอนต่างๆแหละครับมาเล่าสู่กันฟัง นี่ก็เป็นการรวบรวมสุดยอดแห่งความคิด หนึ่งครับ เรื่องที่มันทำให้เฮาทุกข์ก็คือเฮาเข้าใจว่า ปัญหาคือสิ่งที่ต้องปฏิเสธ ไม่เข้าใจว่าปัญหาคือเรื่องธรรมดาที่ต้องเรียนรู้และยอมรับมัน มีแค่นี้ครับ ปัญหาไม่ใช่เรื่องปฏิเสธแต่ปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเรียนรู้และยอมรับมันก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้แค่นั้นเอง 2. เข้าใจว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องแสวงหาไม่เข้าใจว่าตราบใดที่ยังแสวงหาความสุขจะไม่เกิดขึ้นเลย มีแต่แสวงหาไปเรื่อยๆแสวงหาไปเรื่อยๆนะครับ บ่เข้าใจ เฮาเข้าใจนะครับ บอกว่าอ้าวความสุขมันคือการแสวงหาเฮาก็เลยแสวงหาไปเรื่อยๆครับความจริงครับ ตราบใดที่เรายังแสวงหาความสุขอยู่เราจะหาไม่เจอ 3. ความเข้าใจว่าความคิดควบคุมได้ ไม่เข้าใจว่าไม่มีใครควบคุมความคิดได้เพราะความคิดคือธาตุปรุงแต่งตามธรรมชาติเท่านั้น เฮากับปรุงแต่งไปเรื่อยคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาสวยเขางามเขามีส่วนเว้าส่วนโค้งจังสันจังสี่ เรื่องจนเรื่องรวยเรื่องมี ครับแมนเบิดนั่นแหละครับเฮาปรุงแต่งไปเบิดแล้ว นี่แหละครับคือคำว่า ความคิดปรุงแต่ง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆคือเราปรุงแต่งมันขึ้นมาทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่เข้าใจว่าไม่มีใครควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็ เดี๋ยวคิดได้เดี๋ยวก็ลืมได้เดี๋ยวก็ไปได้เดี๋ยวก็ปล่อยลงไปได้แล้วเราจะมีความสุขใจนะขอรับ มาถึงข้อที่4นะครับที่ทำให้ความทุกข์มันเกิดขึ้นนั่นก็คือเราเข้าใจว่าอีกนานกว่าจะตาย แต่ไม่เข้าใจว่าความตายมาถึงได้ทุกเมื่อ ความประมาทพลาดพลั้งอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อครับ ตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับให้เข้าใจใหม่นะครับ อย่าไปบอกว่าอีกนานกว่าจะตายอีกนานไม่ใช่นะครับให้เข้าใจใหม่เสียว่าความตายมาถึงได้ทุกเมื่อ พอมาถึงข้อนี้บ้างนะครับ ทุกคนเข้าใจว่าทำดีแล้วต้องได้ดี เลยไม่เข้าใจว่าทำดีไม่ได้อะไรนอกจากได้ละกิเลส ข้อความนี้สำคัญนะครับ ทำดีคือการได้ละกิเลสนั่นเอง การได้เงินได้ทองนี่คือ สิ่งของรางวัลซื่อๆดอกนะครับ แต่เขาบอกว่าทำดีแล้วมันดีที่ใจ ใจดีเพราะเราได้ละกิเลส มาถึงช่วงตระเวนข่าวชาวตชด.ภารกิจตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ ไปกองร้อยไหนไปหมวดงานไหนเจอเรื่องอะไรนำมาเล่าสู่กันฟังอ้าวตามไปดูครับ ไปที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน312โน่นแหละครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ผ่านมาพันตำรวจโทยอดยิ่งชมมีผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่314พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจร้อยตชด314คณะครู โรงเรียน บ้านนาไพร และกรรมการศึกษาร่วมพิธีมอบใบประกาศ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนาไพรตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 13 คนตามโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติด ตามโครงการครูแด่ประเทศไทย เรื่องกิจกรรมพิเศษพิธีปิดโครงการ เรียบร้อยแล้วนะครับก็มอบใบประกาศให้กับทางนักเรียนไปขอบคุณมากนะครับมาจากไกลจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเราก็มีครับ โครงการครูแดก็ไปอยู่ในหลายๆโรงเรียนนะครับส่วนมากก็จะมีตำรวจภูธร แล้วก็ทางพี่ๆตชด.ก็ไปประจำตามโรงเรียนต่างๆพอจบ ในเทอมนี้ก็มอบใบประกาศในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปนะครับ จากนั้นไปที่พันตำรวจเอกวิสารพงษ์สร้อยกุลบดีผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่31จังหวัดพิษณุโลกโน่นแหละครับพร้อมด้วยพันตำรวจโทฐานิตนามบ้านผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่315ท่านได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมจุดตรวจ บ้านชำนาญจุ้ย ตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมกับร้อยตำรวจโทวิสุทธิ์อินจินดารักษาการแทนผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่3153พร้อมกำลังพลของท่านให้การต้อนรับ ท่านก็กำชับเรื่องของ ความไม่ประมาท การเข้มข้นในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เรื่องยาเสพติดการลักลอบเข้าเมือง ยิ่งมีภัยโควิดเข้ามาในขณะนี้นะครับหลายๆคนก็พยายามที่จะเข้ามาในเมืองไทยนะครับข้ามน้ำก็มีข้ามเขามาก็เยอะ เพื่อนบ้านเราทั้งนั้นแต่ก็ต้องมา คัดกรองให้ดีนะครับมีการตรวจบุคคลตรวจค้นพาหนะ ให้กระทำด้วยความรอบคอบระมัดระวัง อย่าไปประมาท และก็ยึดถือกฎหมาย และก็ยุทธวิธีเป็นหลัก การแต่งกายก็ให้ถูกต้องตามระเบียบบอกสังกัดบอกตำแหน่งให้เรียบร้อย นะครับ นั่นคือการเอาใจใส่ จากทางตำรวจตระเวนชายแดน จากทางด้านผู้บังคับบัญชานะครับ ลูกทีมไปอยู่ตรงไหน ท่านก็ออกมาเยี่ยมยามถามข่าว มาให้กำลังใจมาแนะนำเพิ่มเติมในจุดตรวจจุดสกัดต่างๆ ที่อยู่ตามแนวชายแดนในขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีข่าว ว่าด้านโน้นก็ติดด้านนี้ก็ติดโควิดมาเยอะนะครับ ก็พยายามที่จะลักลอบเข้ามายังประเทศไทย หนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรทำนองนี้นะครับ แต่เราก็ต้องกันไว้ เพื่อคนไทยในประเทศของเราจะไม่ได้ติดเพิ่ม ติดมาแล้วก็ให้รักษาหายแล้วก็ควบคุมกันได้ ฉะนั้นแล้วครับเราอย่ากาตกด้วยความปรารถนาดีจากเสียงชายแดนครับผม มาถึงกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 จังหวัดสุรินทร์ พันตำรวจโท พัชรพล พรหมตวง รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ร่วมกิจกรรมในการเลี้ยงอาหารกลางวัน โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์จังหวัดสุรินทร์ ประจำปี 2563 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2563 โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสุรินทร์ ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แวะไปที่จังหวัดสุรินทร์เรียบร้อยครับ แต่ละกิจกรรมเพิ่นก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ นี่คืองานเพื่อสังคม จากนั้นก็แวะมาที่ตชด.22 ครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มีเรื่องราวที่น่าสนใจจังใดแน่ ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้ไปเป็นประธานในพิธี เปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปี 2563 ครับ อยู่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยกระแสน ตำบลปะก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สร้างใหม่นะครับ ต้องนำเรียนสมาชิกแฟนรายการของเราได้ฮู้ได้ทราบกัน เป็นโรงเรียนตชด.ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อยู่ที่ตำบลปะกอนะครับเด้อบ้านห้วยกระแสนปะกอชานุมาน พี่น้องเฮาได้ยินเสียงนี้แล้วกะ มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวโรงเรียนใหม่ในเด้อทั้งคุณก็ได้ครับปากอชานุมานอำนาจเจริญนะครับ เพิ่นก็ได้กล่าวให้โอวาทแก่ครูนักเรียนและก็ผู้ปกครอง และก็ร่วมปลูกต้นไม้มงคลเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับโรงเรียนอีกต่อไป ในมือนั้นก็มีพันตำรวจโทหญิงดารุณีมีสวัสดิ์ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่222เป็นกองร้อยกิจการพลเรือนครับเป็นสายงานการบังคับบัญชาโรงเรียน และก็มีพันตำรวจโทสิทธิพงศ์ศรีกุลบุตรผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่227อันนี้กองร้อยเพิ่นอยู่ที่อำเภอเขมราฐหันหน้าออกริมฝั่งโขงนะครับ แล้วก็มีร้อยตำรวจหญิงสุนิสา ริทัศโส รองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่222นะครับผู้ที่ดูแลกิจการงานการศึกษาตชด22เฮานี่ล่ะ เพิ่นกลับไป เป็นเกียรติในพิธีคือกัน ร้อยตำรวจเอกประสาทมงคลแก้วครับหัวหน้างานการศึกษาครูใหญ่ และก็ครูผู้สอน ผู้นำหมู่บ้านและก็ชุมชนครับมาร่วมกิจกรรมในมือนั้นหลายหลายครับ ร้อยตำรวจเอกประสาทครับพิศาส นี่เป็นผู้ที่ลงพื้นที่ ในการไปหา พี่น้องประชาชนของเฮาไปหาชุมชน ไปเบิงที่เบิงทางครับไปขอความเห็นชอบหลายๆอย่างเลยครับบอกง่ายๆว่าเป็นผู้เดินเกม <laughs> เป็นผู้เดินเกมในการ ขอ สร้างโรงเรียน ในหลายๆพื้นที่ครับ ในนามของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22อ้าวขอบคุณทางทีมงานอย่าลืมแวะไปเยี่ยมด้วยนะครับเด้อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยกระแสนตำบลป่าก่ออำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเป็นโรงเรียนสร้างใหม่เปิดการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วนะขอรับ มาถึงช่วงข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยข่าวชาวบ้านข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แจ้งเหตุเตือนภัยต่างๆแวะไปที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับข้อมูลล่าสุดประจำวันนี้ 3,466 ราย 5 รายเป็นรายใหม่ นะครับเราอยู่ในอันดับที่ 125 ของโลกนะครับเรื่องของการป้องกันปราบปราม เชื้อโควิดเราอยู่ในอันดับ 125 ที่มีการติดเชื้อนะครับ ขณะนี้เฝ้าระวังอยู่ 3 ราย รักษาหายไปแล้ว 3,312 ราย และกำลังรักษานะครับ906 ราย เสียชีวิตมีอยู่นะครับคุณแม่เสียชีวิตจากโรคโควิดเนี่ยจำนวน58 รายครับ มาเบิ่งอุบัติเหตุ จากรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม หนุ่มสกลซิ่งเก๋งเสยท้ายรถจักรยานยนต์กระเด็นตกร่องกลางถนนกระเด็นมาพาดขอบประตูข้อหักเสียชีวิตคาทีขณะที่หญิงควบรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนบาดเจ็บแล้วก็ไปเสียชีวิต อีกรายหนึ่งนะครับ เรื่องราวเกิดมาเมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกธนพลสิริโชคปัญญากุลรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งว่า มีอุบัติเหตุรถเก๋งส้นรถจักรยานยนต์ทางเลี่ยงเมืองเด้อหน้าร้านอาหารบึงไม่หอมว่าสั่น เพิ่นกะพากันออกไปเบิงไปถึงที่เกิดเหตุครับพบรถโตโยต้าวีออสสีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า7496จังหวัดสกลนครตกอยู่ในร่องกลางถนนสภาพด้านหน้ามีรอยเฉี่ยวชนพบศพนายธีรพงษ์ทองมีอายุ34ปี บ้านเลขที่4หมู่1ตำบลแพทย์อำเภอคำตะกล้าจังหวัดสกลนครเป็นผู้ขับรถเก๋ง กระเด็นออกมาพาดอยู่ที่ประตูข้างซ้ายนะครับสภาพศพข้อหักห่างออกไปประมาณ20เมตรนะครับพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้า สีดำหมายเลขทะเบียน1กไก่กไก่6086อุดรธานีอยู่ในสภาพพังยับเยินนางสาวพรนิชาทุมมนตรีไม่ทราบอายุนะครับไม่ทราบอายุ ผู้สื่อข่าวไม่ได้ขอบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลยไม่ทราบอายุนะครับทราบชื่อนะ เจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งแหละครับตำรวจก็สันนิษฐานว่าโอ้เราขับรถเก๋งมาด้วยความเร็วแล้วก็ ไปส้นก้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปตกล่องกลางถนนอีกว่าสั่น ในขณะเกิดเหตุก็บ่มีพยานหลักฐาน แล้วก็บ่มีผู้พบเห็นว่าสั่น พยานหลักฐานคือรถนี่เห็นอยู่แต่ว่าผู้พบเห็นบ่มีตำรวจได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายอีกต่อไปนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะแม่เด้อ ถนนมีเท่าเดิม ความประมาทมันเกิดขึ้น เพราะอุบัติเหตุนะครับมันอุบัติขึ้นแล้วอย่าไปติที่เหตุนะฮะให้ติที่เรานี่แหละครับมันประมาทนะฮะ ครับ ขับรถก็ต้องมีน้ำใจ ขับรถก็ต้อง ดูถนน คนเดินถนนก็ต้องดูรถนะครับ ที่สำคัญกาขับรถกาอย่าฝ่าฟังเกินเหตุหลายครับ มันเกิดเหตุขึ้นมาแนวเนี่ยโอ้ยมันหมายถึงชีวิตเลยครับคุณแม่เนาะอ่ะขอบคุณครับเรื่องอุบัติเหตุครับผม มาถึงข่าวเตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งนะครับนักเรียนม.3 วัย 16 ปีนอนทำการบ้านใส่หูฟังพร้อมกับชาร์จแบตเตอรี่มือถือทิ้งเอาไว้ ถูกไฟช็อตเสียชีวิต พ่อเผยกลับมาจากนามาเคาะประตูเรียกหลายครั้ง ก็ไร้เสียงตอบรับแล้วครับโผล่หน้าเข้าไปเบิงทางหน้าต่างซองเบิง พ่อว่านอนคว่ำหน้าแน่นิ่งทับสายชาร์จ มือถืออยู่ และก็มีรอยไหม้ที่คอ ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนให้ระมัดระวังนะครับอันนี้เสียชีวิตมาแล้วนะครับ ทำการบ้านไปก็สิเมื่อยก็สิหลับไปนะครับข้อทับ แล้วก็ถูกไฟช็อตเข้ามาอีก โอ้ลำบากครับ ใส่หูฟังพร้อมกับเสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้ ถูกช็อตเสียชีวิต คาที่นอนเหตุเกิดบ้านเลขที่ 13 ตำบลสำโรงหมู่ 8 ตำบลนางาม อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวธัญลักษณ์พดาศรีหรือว่าน้องฝ้ายอายุ 16 ปี นักเรียนชั้นม.3 โรงเรียน ชีหล่นวิทยา ตำบลบ้านแจ้ง อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งทางครอบครัวก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้าน โดยจะมีพิธีฌาปนกิจ ที่วัดประจำหมู่บ้านนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ เรื่องราวของน้องเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ในการเสียบหูฟังในการชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ มีประโยชน์แต่ก็มีโทษอย่างมากมาย มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เสียงชายแดนติดตามได้ครับ ทางสถานีของเฮามองนี่ละ แล้วก็ทางFacebook เสียงชายแดนแฟนเพจนะครับ เข้าไปกดติดตามนะครับ มีผมทองดีนะครับ ธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยนะครับทำหน้าที่แอดมินอยู่ ฝากเรื่องฝากราวฝากข่าวมาได้เลย มาออกในรายการนี้ผ่านเพจเสียงชายแดนนะครับ หรือจะมาที่ FM 105 ตชด.ก็ส่งมาได้เหมือนกัน เขาก็มีทางด้านหน้าแฟนเพจก็มีหน้า Facebook เช่นเดียวกันครับ มาถึงช่วงนี้ไปดูเรื่องช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ เงินทองของมายาข่าวป่าคือของจริง ค้าขายหงายมือซื้อได้ขายดีในบ่นอ ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินนะครับ ไม่มีเขาก็ไม่มีเรา พวกผมนี่ทำงานได้เงินเดือนนะ <laughs> แต่ว่าก็ได้มาแล้วก็ไปซื้อข้าวจากหน้าอีแม่มากินคือเก่าหะละ เกษตรกรดีเด่นสาขาบัญชีฟาร์มปี 2561 จากจังหวัดชัยภูมิ ผู้พลิกผันตัวเองจากพนักงานบริษัทมาสู่อาชีพเกษตรกรรมได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และเป็นอีกหนึ่งต้นแบบ ของเกษตรกรที่ใส่แนวทางในการทำบัญชี มาเป็นเข็มทิศในการสร้างชีวิตเจ้าของเอง ชื่อว่านางยุพาพรคงสมบัติครับเกษตรกรดีเด่น อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิบอกว่าครอบครัวปลูกอ้อยมีพื้นที่50ไร่เนื่องจากว่าอยู่ในเขตการส่งเสริมการปลูกอ้อยของโรงงานน้ำตาล อ้อยก็นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ ของเกษตรกร ส่วนหลายเพิ่นก็ปลูกอยู่แล้วครับ แต่การอาศัยรายได้จากอ้อยอย่างเดียวมันเป็นพืชเชิงเดียวครับ ปลูกอ้อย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 ปลูกข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดนะครับเขาเอิ้นพืชเชิงเดียว ถ้าเขาปลูกหลายอย่างนี่เขาจะเอิ้นผสมผสานนะครับปลูกพืชเชิงเดียวนี่ก็ปีนึงก็จะได้เก็บบ่กี่ครั้งนะครับ แต่ว่าผลผลิตมันก็ขั้นปลูกหลายก็ได้หลายแต่ว่าปลูกไปปลูกมามันดินเสียหา นะครับ เพิ่นก็เลยหันมาปลูกพืชผักหมุนเวียนครับจำนวน5ไร่ครับบาดนี้ วางแผนดีนะครับมีการจดบัญชีมาโดยตลอดนะฮะ หาหม่องค้าหม่องขายหม่องส่งครับทำให้มีรายได้ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีมาแล้ว3คนส่วนตนเองภายหลังก็จบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครับพร้อมกับทำงานเอกชนไปนำและก็เจ้าของเอง มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนไปพร้อมนะครับ เป็นหนึ่งเกษตรกรตัวอย่างครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผ่านรายการเสียงชายแดนขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวเรากินความสุขของชาวนาคือความสุขของแผ่นดินรักเธอประเทศไทยธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ